ตะกี้ตรงนี้บ่ผ่านเลยพี่ป๊อป
บวมบวมบวมอุ้ย
ผ่านไหมนี่
ใส่ป๊อปกันทั้งเรือ มือนี่ หมอนั่นเคาะป๊อปก็ได้ 2.7 คุณสะ
โมเมนต์เหมือน มาคอเบิ่งแหน่เดี๋ยวนี้นะ ป๊อกป๊อกป๊อกอยู่บ่เบิดมือ เบ็ดผมสิบ่ง่างเบ็ด
ก็ดีผมกับเบ็ดเดิมเลยโอ้ อันบ่มีบ่เบ็ดนี่ไง
ผมบ่ได้เอามา เอาใส่เรือแดงเครื่องใส่เรือแดง จับไปรวด ผู้หนึง
อย่าท้อ
เอาไว้แล้วครับผม
ว่าอันสีเขียวเรือจะ
เอาเรือแล้วพระเจ้าน่ะเรือได้บุญน่ะ มันไทยมันหรอ
เพื่อ
ว่าไอ้แถว
ลูกกูกลัวมันแล้วล่ะ อันนั้นก็คุณจะตานเรือเตี้ยอยู่
ก็ตักให้แบบนี้จับแล้วไป
เอาไปนั่นคือก้อนอยู่ไหม เรือไหม
ประจักษ์ขนาดยากอยคนแต่ละคนใส่โลกบ่ต้องถามเลย คนเลยบาท
แล้วพี่
เราพ่ายไปบ่ครับ เราพ่ายไป
ไป
โตนะมีในโต
ต้องไปถามเราไปค่าน้ำมันเนาะ บอกมันเดี๋ยวเขาติดแถว
อุ้ย เฮ้ยน่ะอันเฮ็ดแล้ว
ใหญ่ด้วย
น่ะอันเฮ็ดแล้วน่ะอันเฮ็ดแล้ว
เรื่องนี้นะ
อันนั้นนะเรือนะ
บ่ยืมหลายางลงไป
มันบ่เขา
มันบ่เลิก
บ่เลิกบ่เลิกนานบ่เลิกลงไปเลย เอาแล้วนะอ่านกัดแล้ว
นั่น มางานละ
ยังไป
วอร์ม อุ่
ไงบ่
ยังอยู่ดิ
นเครื่อง
เบ็ดก้อนเบ็ดอ่อน
เห็นไหมเลี้ยง
โอ้ยคันอ่อนเว้ย เอาเหือลงมาเนาะหัน
เอาได้คอนเทนต์แล้ว
อ่านงัดแล้วอ่านงัดแล้ว
บนเรือบ่ได้วะ
ต้องมีได้ใส่เรือดิโอ้มันหมด สายสิขาดแล้ว
โอเค เปิดเบรกนิดนึง มาเอาเรือมาเอาเรือมาในงัดแล้วในงัดแล้ววอร์มไปวอร์มมาในงัดแล้ว
เวลามันพอน
เอาอันลงมาเลย
ขึ้นกลางขึ้นกลาง เนี่ยนั่งกลาง
ผมโมกล้าไปนำได้เหือแบบนี้
เอ้ากระโทษมา
เดี๋ยวนะอัน เอาหน้าอันไปทางแหลมหน้าอันยับอีก เพื่อนยังไปโอเค เลยเอาคนเดียวเลย
แป๊บนึง
อันเอาอันตักเลยนะอันนี้ เดี๋ยวเอาอันตักก่อน โทษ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 
โย่สองสามคน
เอามาได้เอามาได้
098ครับ
ของป้าหรอก
ไปไปอย่าดึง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 
นี่อันนี้ออกเฮ็ดหมองตกปลาแล้วมันมองนี่เนาะ
แหน่แหน่
8 2 2
เดี๋ยวมันสิขาด
แหออก เอาตีปลาไปลงไว้เนี่ย
นานงัดเลยเว้ย
0116
โอ้มันดึงบ่ครับนั่น
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง มันอยู่เข้าแหน่นั่นแหละมันสิขาด
ครับบอกว่ามาจากอัน นาลั่นว่างสิ
เดี๋ยว
มาจากอันนาลั่นว่างสิ
ทำความสะอาดมัน
พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะ
คนก็มาดูอยู่ในมันหก
อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ
คันโทรไปหวาบอกว่าอันนาลั่นเพิ่นให้เบอร์มาว่างสิ
เออ
ครับนาลั่น ครับ
อยู่หันแหละมันยังบ่ไปไส มันติดอยู่เนาะ
ครับ
ป่าขาว
ครับครับ
งัดขึ้นมานะอันงัดขึ้นมาตักเลย
โอ้บ่ตัวใหญ่อยู่บ่
นานตัก
พูดน่ะ
<laughs> ไปแล้ว
เบ็ดศิล่าวะ
นานเปิดหน้าล็อกแน่หน่อยนึง
เวดอ่ะเวดอ่ะดึงเวทอ่ะ
เบ็ดศิล่าวะอัน
ป๋า
เยอะนะอันโชว์เลยเว้ย
ปลาหลายด้วยครับ บ่มีคนหา
ปลาตัวเท่า2 นิ้วนี่ละมันนั่นเฮ็ดคือซื่อ
นานตักอย่าดึงอย่าดึงมันสิขาดเออเข้าแน่แล้ว
หลอกตานักท่องเที่ยว
ๆดูเขาตักปลาให้ครับมาแกไม่รู้มาจากไหน
<laughs> ตักนานตัก นานตัก เออให้น้องทอมตักเลย <laughs> น้องทอมลุยเลย น้องทอม
เอาโทรศัพท์ไปก่อน
เอา
สิลงมุดให้นะอัน
อุ้ยไซโลไซโล
โอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี้
ไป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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมันขาด ไอ้ยาสุดยอดว่ะ ฮอตโลบอดตัวนี้
ไซโลครับ เดี๋ยวไป
โอ้ปะนั่นเจ้
เอ้ย
อันมันนั่งแปวอยู่
โอ้กัดป๊อปมิดคอเลย
ปอดตัว
ลูกนี้มิดคอเลยครับนะ
ตัวไซโลนะครับอ่านเฮ็ดแล้ว
โอ้
อ๋อจิ
ดูครับผลงาน
มัน
ป๊อปอะไรครับ
ปรับหายเลย
ความยังก่อน
สายอะไรครับ
อ่าน
สายนักล่ากระสูบครับ
สุดยอดสายนักล่ากระสูบ
ครั้งแรกได้เนี่ยครั้งแรกได้เนี่ยมาอยู่ตรงฝั่งเนี่ย สายนักล่ากระสูบครับ
เฮ้ย สุดยอดผ่านว่าโอ้โหสุดยอด
ตึงๆครับตึงๆสายนักล่ากระสูบ 0.4 นะครับนี่
เอาอยู่เอาอยู่ เจิมคันใหม่เจิ มคันใหม่
โอ้โหขั้นไม่คือโหดแท้
0.4
เออเจิมคันใหม่
ตึงครับ
ขนาดยังหมูลงน้ำนะนี่
นี่ครับนักล่ากระสูบจับปลาให้
สุดยอดสุดยอด
ยอดครับ
8-9 ขีดนี่แหละโอ้โห
ตึงครับทีนี้
มาครับสุดยอดสุดยอด ขนาดวอร์มนะนี่ยังไม่เอาจริงนะนี่ เอาจริงจะขนาดไหนวะซัน
โอ้
ผมบ่นับบ่นับเด้เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาจริง
จำลิฟต์ อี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 
โอ้โห
หมดเหยื่อแป๊บ
มา
ทีมมีบ่ทีม
มี
ผมมีทีมอยู่
บ่